พายุขึ้นฝั่งแล้ว ปักหมุดพื้นที่เสี่ยงค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ แนวโน้มลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้า สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ พายุโซนร้อนหวูติบได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้ว ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ เราจะขอพาทุกท่านไปติดตามปักหมุดพื้นที่เสี่ยง จังหวัดใดพื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้าง พร้อมทั้งติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา ได้ชี้ว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงหวูติบได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนแล้ว และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา มีศูนย์กลางอยู่บริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีน หรือที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดไกลจุดศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วย โดยศูนย์กลางของพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังปานกลาง ส่งผลทำให้บริเวณด้านทิศตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนัก ที่จะกระจายตัวเกิดขึ้นในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ส่วนร่องมรสุมได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่าน บริเวณประเทศเมียนมาตอนบนแล้ว สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนลดลงบ้าง เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลิ่มความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ที่แผ่ขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง สืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส กระแสลมแปรปรวนความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกแม้ภาพรวมฝนจะลดลงบ้างเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมที่มีกำลังอ่อนลงและขยับเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนและสปป.ลาวตอนบนจากลักษณะดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้ว่า ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสแม้ภาพรวมในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรีและตราด รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงหวูติบที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนตอนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปในบริเวณเกาะไหหลำและประเทศจีนตอนใต้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ เพื่อความปลอดภัยหลีกเลี่ยงผลกระทบและความเสียหายที่อาจได้รับ ควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะ หลายสาเหตุปัจจัยยังคงส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ถนนมักจะลื่น ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลง จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าร่วมกันแล้ว ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ